หกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดเด่น เอมซ้อมแข็งแรงแข็งแรงจะไปค่อยคว้าเอามา ปะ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 จะไปให้ฮือทะดีขึ้นมากเยี่ยมหกเจ็ดจะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ เดี๋ยวก่อนแสงไฟหรือไฟ
ถ้าแสงไฟอย่างนี้มันน่าจะสวยกว่า
โอเคเราซ้อมอย่างนี้มาใช่ไหมโอเคเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ จะอยู่ในแสงไฟโอเคเอ็มซ้อมแข็งแรง มันมีผลถึงเพลงตัวเองด้วยห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้า
ปึบปึบปึบจะไปไม่คว้าโอ้เอาใหม่ครับ อ้าวอยู่ซ้อมทำไมได้แล้วเหรออยากโชว์ดูเลยป่ะ เอากลุ่มไหนก่อน
จะไปเป็นดาวห้า
เอากลุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาดูนะครับห้า
ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาในใจ
ให้ทุกสายตาที่ครับให้ ให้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  ให้ถือไมค์ขึ้น สายตายังไม่ขึ้น เอาแขนซ้ายลงปอน สายตาที่หนึ่งสองสามไปสายตาขึ้นดิ่งอยู่เลย
สายตาจ้อง
เราขึ้นมายังไงขึ้นขึ้นหลังมือแล้วดีดอย่างนี้หรือว่าขึ้นอย่างนี้ ให้ทุกสายตา ให้ทุกสายตาบิดด้วยนะ ให้ทุกสายตา
โอเคต่อไปสไลด์นะ
ฟังแล้วดักอะแดปตามนะห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองแขนไม่นิ่งปอน หยุดให้นิ่งห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชม เอาใหม่ครับห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปเป็นดาวโดดให้คนชื่นชมบิดตัวด้วยชื่นชมบิดตัวด้วย ให้คนชื่นชม ที่แบบอย่างเงี้ยให้อารมณ์เหมือนเราเราเอี้ยวหูฟังอ่ะ เออเอี้ยวหูฟังนะ
ชื่นชมให้คนชื่นชมให้คนชื่นชม
ห้าหกเจ็ดจะระวังศอกศอกเมย์ชอบหนีบจะดูเป็นอย่างนี้
ชื่นชม
ยกศอกขวาขึ้นนิดนึงเอาใหม่มือป้องหูป้องหูเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน ตึม สักวันต้องเป็นของเรา หนึ่งสองสักวันต้องมีวันนั้นสไลด์ตัวยืดๆไอหนึ่งทีครับดีครับ
มันติดไวเลส
ใส่ feel ของตัวเองเข้าไปด้วย ซ้อมอารมณ์ไปเลยว่าเราต้องรู้สึกยังไงห้าหกเจ็ดไปจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง one two ให้คนชื่นชมตัวฉัน two สักวันต้องเป็นของเรา
สักวันต้องมีวันนั้น
อ่าสไลด์ไม่เท่เลยสไลด์ไม่เท่เลย
วัน มือค้างไว้เลย
ซ้อมใส่อารมณ์ไปด้วยนะจริงๆมันต้องรู้สึก proud ใช่ไหมมันต้องรู้สึก
วัน
happy แล้วอะที่ได้มาถึงจุดนี้
ได้
เอาใหม่ ห้าหกเจ็ดไป
เป็นดาว ให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
มีจังหวะ
สักวันต้องเป็นของเรา
สนุกสนุก สไลด์เท่ยื่นตัวเผชิญหน้า
สักวันต้องมีวันนั้น
เอามือเก็บเข้าช่วงนี้ช่วงของหน้าอกซ้ายอย่าออกข้างนอก อ่ะสามคนนี้สิครับ กระจกไหนดีครับกระจกนี้ไหมเหยียบซ้ายครับ
แบบรู้เลยว่าแห้ง
ห้า น้องจันหลบอันนี้
จะไปเป็นดาว
อ่ะห้าหกเจ็ดไป
ไปเป็นดาว ให้ทุกสายตาจ้องมอง
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าเรารู้ใช่ไหมว่าบังหน้าเอาใหม่ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุก
ให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ให้คนชื่นชม เออบิดอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้บิดอะไร เราบิดทั้งขาอย่างนี้เลยอ่ะ ให้คนชื่นชมตัวแค่ถ่ายน้ำหนักลง
ชมตัวฉัน
เออแค่แค่ทิ้งเหมือนทำท่านี้เปลี่ยนมือไว้ตรงนี้
ให้ ตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
เหมือนทำท่านี้ หรือว่าทำท่าอย่างนี้กันอ่ะเราเปลี่ยนตรงนี้ลงไม่ต้องบิดขากลับเอาแค่ตัวด้านข้างลง
เป็น สัก
เออเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปจะ
ไปเป็นดาวให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ดีขึ้นไปตึบปะ
สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้
เอาใหม่นะ
น
off beat ไปหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยตามเพื่อน ที่อันหลังอะเราเก่งจนแบบไม่มีความแบบ relax เหมือนร้องเพลงแล้วร้องเราเราโยกไปด้วยครับไม่ต้องแบบ เอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปเป็น
จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉั
delay เอาใหม่ครับ
น
delay คำที่ต้องหันหน้า
เดี๋ยวนะจังหวะให้นะ
หัน
one two ที่จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอ
ลองได้นิดนึง
ง one two ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ไม่เก่ง
one two สักวันต้องเป็นของเรา
เก่ง
one two
Off beat
พอไม่เก่งก็ขึ้นปะ
สักวันต้องมีวันนั้น
โอเค เอาใหม่หนึ่งเอาจังหวะให้ลง
แรก
สองเอาความรู้สึกกลับมาด้วยตอนนี้มีแต่ความกังวล
แต่มันก็ดูแบบมีเป็นก้อนๆแต่คือพี่
ไม่มี ไม่มีความแบบว่า
ลอง
ของพี่ถ้าเก่งมันก็เป็นก้อนแต่อันนี้ไม่เก่งก็คือ
สนุกเลย นะ relax
ตรงตรงนี้
มันได้ เอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปรวมรวมทั้งกลุ่มเลยครับ
one two three
กลุ่มนี้ซ้อมท่านี้ได้เลยครับ
เราไม่ไกลกันไปหรอพี่ขยับขึ้นมา พี่ขยับ
เออซ้อม ซ้อมมัน
ห้าหกเจ็ดไป
จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉั
บิดเข่าอีกแล้วเอาใหม่
น สักวัน
บิดเข่าตรงไหนคิว เออบิดแค่เข่าเดียวไม่ต้องบิดสองเข่าแค่เอนตัวไปหาเขา เอี้ยวหูฟังอะไรนะเอี้ยวหูฟังอะไรนะขึ้นไปข้างหน้าไม่ต้องบิดสะเออเอ็นเอ็นไปหาเขาเพิ่มขึ้นห้าหกห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉันตึมสักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้นนิดเดียวดีดมีวันที่สองที่หลุดเอาใหม่ห้าหกห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ตึมตึม
ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวัน
เก็บมือเร็วเอาใหม่ห้าเอาใหม่เลยเร็วห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉันจัดเอาตัวลงนิดนึง
สักวันต้องเป็นของเรา
เยี่ยมคิววันคลิกสไลด์เก็บและ มือเก็บก่อนหนึ่งจังหวะ สักวันต้องมีมือ ยื่นเมื่อกี้เราเก็บมือเข้าไปก่อนเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไป
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ให้คนชมตัวฉันวัน และดีดและแตะและดีดและแตะสไลด์เหยียบและมือไม่ต้องย่อขาไม่ต้องย่อแค่บิด ตึงขาไว้กดขาไว้ปุ๊บเสร็จแล้ว ความภูมิใจอยู่ไหนความภูมิใจอยู่ไหนยื่นออกไป กดไหล่ลง
ไม่เก่ง
มือ ขอนำเสนอนิดนึงแบบ
ต้องเก่งต้องเก่ง คือไม่เก่งอ่ะมันยังแข็งแข็งบางที
ทำมือผมดิ เหมือนหอบเหมือนจับ
อย่างนี้ได้ว่ากล้าไหม
ค่อยๆจับตัวลงเข้ามาจับมาค่อยๆจับกลางออกนิด เราอยู่ประมาณนี้ เราจะอะไรให้คนอื่นดูต้องอย่างนี้อย่างนี้มันแบไป กลางนี้สบายๆเอาใหม่ห้าหก
ให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้น
เยี่ยม ทุกคนพี่ขอความสนุกมากขึ้นตรงนี้ มันต้องเป็นของเรา มันมีความเป็นตัวของตัวเองได้แค่ขอจังหวะเท่ากันคือโยกไปหน้าโยกไปหลังไม่ต้อง ไปเออให้มันมันให้มันดูเป็นแบบวงคอรัสหรืออะไรที่ประสานกัน สนุก ห้าหก ห้าหกไป
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
One two
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
one two
สักวันต้องเป็นของเรา
one two
สักวันต้องมีวันนั้น
ยังไม่ค่อยแม่นนะเอาใหม่ครับ ขึ้นด้วยครับฝั่งนี้หันหน้าซ้อมตรงนี้จะได้ช่วยกันเข้าจังหวะ ห้าหกเจ็ด หยุดปูนแม็กไม่พร้อมหันหน้านุช ห้าหกเจ็ด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ปูนช้า
ของเรา สักวันต้องมีวันนั้น
เอาใหม่ไม่พร้อมไม่ได้ กลุ่ม เราเวลาที่เรานั่นน่ะเราจะรู้ทันทีว่าเพื่อนเราแอบช้าตรงไหนอ่ะมันจะสะดุดตาขึ้นมาช่วยกันเตือนทีมตัวเองด้วยนะเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไป
ให้ทุกสายตา